โรงเรียนบ้านตาพราม ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2564 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านตาพราม ตั้งอยู่ที่ หมู่ 8 ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 166 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวดวงพรแอกทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาพราม นโยบายและการดำเนินงานในการบริหารจัดการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้านตาพรามมีดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม บริบท ขยะ มลพิษ น้ำ พืช พลังงาน และสุขอนามัย ที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านตาพรามมีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงาน โครงงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ มีการนิเทศติดตาม มีการสนับสนุนงบประมาณ และทรัพยากรในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประมวลผลด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 หลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านตาพรามได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนมีสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหลากหลาย มีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 3 การมีส่วนร่วมและสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตาพรามมีการจัดชุมนุม สภานักเรียนที่ดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม มีการสร้างเครือข่าย ชุมนุม กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม และการมีส่วนร่วมจากบุคคลและหน่วยงานภายนอก มีภาคีเครือข่ายสนับสนุนการดำเนินงานของสถานศึกษา ด้านที่ 4 ผลที่เกิดขึ้นมีสภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้และมีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านตาพรามได้บริหารจัดการสถานศึกษา ให้มีสภาพแวดล้อมสำหรับให้บริการแก่ชุมชนในเขตบริการ โดยได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตาพราม มีสภาพแวดล้อม สวยงาม สะอาด ปลอดขยะ ปลอดมลพิษ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องพักครู ที่มีความเป็นระเบียบ สะอาด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ครูและบุคลากรเป็นแบบอย่างที่ดีด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ครูและนักเรียนมีสื่อนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีพฤติกรรมที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ครูและนักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเป็นแบบอย่างได้ โรงเรียนบ้านตาพรามขอขอบคุณ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดการศึกษา จนประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน ขอขอบพระคุณค่ะ